เขาถึงขั้นทำให้รัฐบาลที่มันแข็งแรงที่สุดมาเป็นรัฐบาลปริ่มน้ำเพื่อต้องการมหาดไทยก็แสดงว่าเป็นการที่ถูกนะ แสดงว่ามีความสำคัญกับเขามาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ ผลงานอยู่ที่ความทุ่มเทให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้อยู่ที่อำนาจ ถ้าใครคิดว่าได้กระทรวงมหาดไทยไปแล้วได้อำนาจ อันนี้ก็ เขาต้องบอกว่าต้องเตรียมรับความผิดหวังได้เพราะว่าข้าราชการ ประจำเนี่ยเขาก็มี วิถีทางที่เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะแล้วความสัมพันธ์กับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหม ความสัมพันธ์กับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหม ในเวลานี้
ถามเรื่องอะไรถาม
ความสัมพันธ์ของคุณอนุทินกับคุณทักษิณยังเหมือนเดิมไหม
<laughs> มันจะไปเหมือนเดิมได้ยังไงเราไม่เคยเราไม่ได้โทรไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว ก็ ถ้าเหมือนเดิมท่านก็คงไม่เอาไปอ่ะ
ไม่กอดคอกันแล้วเนาะ
ถ้าท่านรักผมเหมือนเดิมท่านก็คงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไป
ไม่กอดคอกันแล้วเนาะ โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ